สำนักงานจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินงาน โครงการบริการจัดหางานเพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้บริการจัดหางานแก่ประชาชน ที่อยู่ในวัยกำลังแรงงานในระดับชุมชนหมู่บ้านตำบลอำเภอได้กลับเข้าสู่ตลาดแรงงาน หรือรับทราบข้อมูลข่าวสารความต้องการแรงงาน โดยมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความต้องการของผู้ใช้บริการ เพื่อให้บริการได้ตรงกับความต้องการ พร้อมทั้งดำเนินการคัดกรองผู้สมัครงานให้ตรงกับความต้องการของนายจ้าง สถานประกอบการและนายจ้างได้ควรทำงานตามคุณสมบัติที่เหมาะสม ตามที่นายจ้างต้องการ โดยให้ความสำคัญกับการให้บริการโดยคำนึงถึงรูปแบบการจ้างงาน และพฤติกรรมการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปของประชาชนแต่ละกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้มีอาชีพมีรายได้ และยังเป็นการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจในระดับครัวเรือน
สวัสดีค่ะ ชื่อบริษัทนะคะ เอส ซี เอส ไทยทูจำกัดนะคะ ที่สาขานางรอง ตั้งอยู่ที่หมู่ ที่อยู่ แปดสิบแปด หมู่ สิบสอง นะคะ ตำบลถนนหัก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ประเภทกิจการของเราจะผลิตเป็นรองเท้า นิรภัยหรือว่ารองเท้า safety นะคะจำนวนพนักงานของเรามีทั้งหมด สี่สิบห้า คนณ ปัจจุบัน ณ ปัจจุบันนะคะ เรามีรับพนักงานไปแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ว่าคาดว่าอีก สองถึงสาม เดือนเราอาจจะมีรับพนักงานเพิ่มในบางตำแหน่ง หรือบางจุดที่ต้องการคนเพิ่มเติม อันนี้อาจจะ เป็นในส่วนของการวางแผนในระยะยาวต่อไป ของเราที่นี่นะคะก็คือ หลักๆเลยอ่ะของเราก็คือทำงานก็คือ ทำเป็นช่วงแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นก็คือเป็น part ของเข้าเข้างานมีกะเดียวไม่ได้มีหลายกะ แล้วก็ปลายปีเราก็มีโบนัสให้กับพนักงาน ค่ะมีเข้าประกันสังคมถูกต้องตามกฎหมาย ค่ะมีชุดฟอร์มมีอะไรให้กับพนักงานสำหรับพนักงานที่เข้ามาใหม่ ติดต่อได้ที่สุภาวดีแสนเหลานะคะเป็นในส่วนฝ่าย เอช อาร์ ของที่นี่
เมื่อดำเนินการตรวจเยี่ยมสถานประกอบการแล้ว ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์จะได้นำตำแหน่งงานที่ได้รับแจ้งมาประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนคนหางานทราบต่อไป